สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับท่าน ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ก็คมชัดเจ๋วอยู่นะครับเห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านถึงไม่ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เพราะว่ายุ่งงานครับบอกตามตรงนะครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ดูครับผมจะเจ๋วไหมสวยงามมากนะครับท่าน คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญ5 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน เรามาดูครับว่าลักษณะของเหรียญเป็นแบบไหนครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับเก้าเหลี่ยมนะครับจะนับดูก็ได้ครับท่านว่าใช่ไหมเก้าเหลี่ยมนะครับเนี่ย สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านครับส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน นี่ครับ ชัดเจนนะครับตัวหนังสือทั้งด้านหน้าด้านหลังนี่ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูนะครับนี่มันก็เป็นไงบ้างครับนี่ก็มีรอยขีดข่วนปกติธรรมดารอยบุบรอยบี้อยู่นะครับนี่ไม่ใช่ไม่มีนะครับเพราะว่า เหรียญที่ผ่านการใช้แล้วจะเป็นแบบนี้แทบทุกเหรียญครับยังไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.อะไรก็แล้วแต่จะผลิตน้อยผลิตมากครับอีกอย่างหนึ่ง ถ้าใครมีนะครับเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ.ไหนก็แล้วแต่สำหรับเหรียญพระเศียรเล็กครับไม่ว่าเหรียญ10 บาท เหรียญ10 บาทเหรียญ5 บาท ถ้าเป็นพระเศียรเหรียญนะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับท่านอนาคตนี้รุ่งแน่นอนครับถ้าไม่ขายตอนนี้หน้า วันข้างหน้าท่านก็ได้กำไรดีอย่างแน่นอนเชื่อผมเถอะครับ มาดูขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองนะครับ นิกเกิลผสมทองแดงนะครับโอ้โหครับ สุดยอดครับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วมากครับขอบเฟืองครับไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยนะครับเป็นเหรียญที่ สมบูรณ์แบบมากครับท่านแบบนี้น่าเก็บสะสมอย่างมากเลยครับ ไม่ใช่ไม่มีครับ รอยบุบรอยบี้ขอบเหลี่ยมยังไงก็ต้องมีครับไม่น้อยก็มากครับเพราะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนนี่แหละครับท่านดูสิครับ สุดยอดไหมก็สวยงามกันนะครับเนี่ยสำหรับแบบนี้สุดยอดจริงครับหายากทีเดียวนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.เลยนะครับเนี่ย จะติดอยู่1 ใน 10อันดับ ที่หายากหรือไม่ครับ โอ้ยไม่ใช่แล้วครับเนี่ยเพราะที่ผมดูเนี่ย ประเทศไทยครับพ.ศ. 2548ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2548เนี่ย ส่วนตรงกลางคือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวรารามนะครับท่านแต่ลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาเอ้ยไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยาครับพูดผิดมั่วแล้วผมเนี่ยกลายเป็นเหรียญ10 บาทซะแล้ว กระเบื้องครับ กระเบื้องนะครับนี่กระเบื้องนะครับเนี่ยกระเบื้องนะครับดูดีๆนะครับกระเบื้องนะครับเนี่ย และล่างสุดคือ5 บาทไทยแล้วก็5 บาทอาหรับครับ สำหรับปีพ.ศ. 2548 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย91ล้าน7แสนเอ้ย91,079,000 เหรียญนะครับท่าน 91,079,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน โอ้โหสูงนะครับ91 ล้านยังให้ UNC ตั้ง60 บาทเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับปี 2548 นี่นะครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นี่สิครับสำคัญครับฟังให้ดีนะครับ ตกอยู่ที่เหรียญละ20 ถึง 25 บาทเลยนะครับ